สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pierrot23 Channel นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมบอกไปแล้วในคลิปก่อนใช่ไหมว่าเราจะทำทีมฟาร์ม 3 turn ของ muramasa ใช่ไหมครับซึ่งผมจะไม่ใช้ servant 5 ดาวที่เป็นทาสของตัวเองนะครับ แต่ว่าเรายังใช้ servant 5 ดาวที่เป็นทาสของคนอื่นอยู่นั่นเองนะครับผมของเพื่อนนะครับทีมของเพื่อนนั่นเองนะครับพอดีว่าผมเนี่ยไม่มีแคสโตเรียนะครับทำ double แคสโตเรียไม่ได้นะครับในการใช้ร่วมกับตัว muramasa นะครับทำให้เวลาฟาร์มเนี่ยผมก็ใช้ทัพที่มีครับซึ่ง servant ที่ผมจะนำมาในคลิปนี้นะที่ใช้ร่วมกับ muramasa และทำให้ muramasa เนี่ยฟาร์ม3 turn ได้เนี่ยก็จะมี2ตัวนะครับที่เป็นแบบตัวเอกเลยก็คือตัวเฮเลนานะครับผม servant caster 4 ดาวนะครับแล้วก็ตัวพาราซัสฟานฮอนฮามนะครับ servant caster 3 ดาวนะครับผม servant ทั้ง2ตัวนี้เรียกว่าเป็นตัวเอกของงานนี้ที่ทำให้ตัว muramasa เนี่ยฟาร์ม3 turn ได้ยันจบนั่นเองนะผมในด่านนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเป็นยังไงนะฟาร์ม3 turn โดยใช้2ตัวนี้เป็นหลักแล้วก็ muramasa แล้วก็ใช้แคสโตเรียเพื่อนด้วยนั่นเองครับส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับ CE ที่เอาไว้ใช้กับตัว muramasa เนี่ย พยายามใช้ที่เป็นสาย art เอาไว้นะครับผม คือในทัพเนี้ยผมบอกเลยว่าถ้าได้ CE ที่เป็นสาย art ไม่ว่าจะเป็น4ดาว5ดาวอะไรก็ตามนะ ยิ่งใช้เนี่ยมันก็ยิ่งเหมาะกับเขานะเดี๋ยวผมโชว์ CE สาย art ที่เรียกว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะแบบเห็นแล้วก็ยี้นะครับมาดูว่าตัวเขาเนี่ยก็สามารถฟาร์มให้กับตัว muramasa ได้นะครับก็คือใบนี้นะครับ อาจารย์คุสกินะครับ C ใบนี้เนี่ยคือมันจะเพิ่มการ์ด art มา 40% นะครับแต่ว่ามันจะอยู่แค่3 turn นะครับถึงจะเพิ่มเยอะแต่มันอยู่3 turn นะครับซึ่ง C ใบนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับผมก็เลยแบบเอ้ยลองหยิบมาใช้ดูเพราะว่า C ใบนี้เอาตรงนะผมก็เบื่อขี้หน้าอาจารย์คุสกินะครับแล้วก็เลยแบบลองมาดูแล้วกันนะครับเพราะว่าไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วนะครับไปลองดูกันนะผม CE นี้ครับก็ไม่ค่อยได้ใช้นะมาดูกันว่าทั้ง4ตัวเนี่ยครับ muramasa นะผมเฮเลนานะครับแคสโตเรียแล้วก็พาราซัสฟานฮามเนี่ยเขาฟาร์ม3 turn กันยังไงนะครับผมสำหรับทีมฟาร์ม3 turn ของผมที่เอาไว้ใช้กับตัว muramasa นะครับผมมาดูกันนะครับ
俺は刀鍛冶なんだがな。
โอเคครับ จะเห็นว่าตัวมุรามาสะนะผมเนี่ยจะได้การเพิ่มการ์ด
戦場に連れてきてどうしやがる。
art มา 40% แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าอยู่แค่3 turn นะสำหรับการ์ด C ของอาจารย์คุสกินะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับในการฟาร์ม3 turn ของ muramasa ในทีมผมนะผม คนที่ดูไลฟ์เนี่ยน่าจะเห็นแล้วว่าผมทำยังไงนะแต่ว่าสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับที่แบบเอ้ยมีตัว muramasa แต่ว่าเอ้ยไม่มีธาตุ5ดาวอ่ะแล้วเล่นได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับใช้ skill ทั้ง3อย่างของตัวแคสโตเรียได้เลยนะครับส่วนเฮเลนานะครับใช้ skill 3ไปก่อนนะผม skill เพิ่มการ์ดทั้ง3สีนะครับ และนี้เราก็ใช้ชุดสลับนะครับผมใช้ชุดสลับนะครับ สลับเอาตัวพาราซัสฟานเฮนฮามเนี่ยขึ้นมานะครับ ปึ๊บเนี่ย แล้วเราใช้ skill 2เขานะครับ มันจะเป็นการเพิ่ม art ทั้งตี้นะครับ นี่ครับ ส่วน skill 3เนี่ย skill พระเอกของเขาเลยนะครับ มันจะให้กัดกับคนที่ได้รับผล skill นะมันโยนกัดได้นะครับ และผลอีกอย่างหนึ่งของมันที่ทำให้มันแบบพระเอกเนี่ยก็คือ skill นี้ครับ skill การ gen เกจโฮกุของตัวพาราเซซัสนั่นเองนะครับ skill นี้บอกเลยว่าอยู่เหนือกว่าตัวแคสโตเรนะการ gen เกจโฮกุนะครับ <laughs> บอกเลยว่าทีเด็ดนะเพิ่มมาตั้ง 50%นะครับถ้าว่าอัพไปเต็ม 10 นะครับผม และจากนั้นนะครับเราก็จะใช้นะครับ skill 3 ของ muramasa ไปเลยครับ
いい出来だ。
ทีปงเปงนะครับ แล้วจากนั้นก็ใช้โฮกุไปได้เลยนะครับ แล้วลองมาดูนะครับว่า
まあ、下がってな。
ผลโฮกุของเขานะครับ การ gen เกจโฮกุของเขาเนี่ยมันจะกลับมาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
そこに至るはあまたの研鑽。気づきに気づいた刀塚。八重垣作るは戦時の刃。成仏していきな。
นี่ครับ ไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เกจที่ได้รับคืนมาคือ 100% เลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือการฟาร์ม 3 turn ของผมนะครับ กลับคืนมา 100% เลยนะครับเป็นไงนะครับ แล้วมาดูครั้งต่อไปของเขานะครับ
石はいらねえ。
ฟาร์มต่อได้เลยครับ
下がってな。
โฮกุของ muramasa ต่อได้เลยครับ turn ที่ 2 นะไปจัดไป stack buff กันไปนะครับ
震災、解明、完成理念、収束、
ครั้งที่ 2 ก็มาแล้วครับ
鍛造技法、臨界。これが俺のスムカリ村正だ。
รอบที่2ถึงจะไม่เต็ม 100% นะครับ แต่ว่าก็เพิ่มกลับมาได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ เพราะงั้นไอ้ 2% ที่เหลือนะครับผมก็ใช้ตัว skill 1ของเฮเลนาเพิ่มไปได้เลยนะครับ และจากนั้นนะครับ ก็ใช้ skill ทั้งหมดของตัว
しっかり見たぞ。
muramasa ในการฟาร์ม wave สุดท้ายได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับ เพิ่ม buff ชุดไปด้วยนะครับ นี่ครับมาดูว่าตายหรือเปล่านะครับสำหรับศัตรูนะครับ
下がの。そこに至るはあまたの研鑽。
นี่ครับทีมฟาร์ม3 turn ของผมโดยมีมุรามาสะ
気づきに気づいた刀塚。
เป็นตัวเขาเรียกว่าทำ damage นะครับ
八重垣作るは戦時の刃。成仏していきな。
นี่ครับ
あなたには
เป็นไง3 turn แบบง่ายๆหลอมๆนะครับ
理解
โดยที่แบบไม่ต้องใช้นี่ด้วยนะ servant 5ดาวที่เป็นธาตุด้วยนะ ผมใช้ servant 4ดาวกับ 3 ดาวนะครับ ลองไปทำดูกันได้นะคุณผู้ชมครับผมสำหรับทีมฟาร์ม3 turn โดยที่ใช้แค่ตัวธาตุที่แบบไม่ใช่ 5 ดาวนะผมธาตุ4ดาวแล้วก็ 3 ดาวตัว sup อะไรอย่างนี้นะครับ ผมลองทำดูตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้เอ้ยกลับได้ว่ะและดีด้วยนะครับ ก็เลยแบบยาวๆเลย ส่วน support เนี่ยก็ยืมแคสโตเรียของเพื่อนมานะครับ ใครที่มี muramasa เนี่ยก็ลองใช้แบบนี้ดูกันครับ แต่ว่าต้องปั้น skill ให้มัน 10 10 10 หมดเลยนะครับเนี่ยเห็นสิ่งที่มันต้องแลกไหมครับ ผมปั้น skill ของตัวพาเลซัสแล้วก็ตัวเฮเลนาเนี่ยไปเต็ม 10 นะครับ skill 3 ของพาเลซัสเนี่ยเต็ม 10 นะครับ และต่อไปเนี่ยผมจะทำ skill 2 ให้เต็ม 10 นะครับ แต่ว่าขาดที่ของนะครับของผมขาดนะครับก็เลยไม่ได้ปั้นไปเต็ม 10 ถ้าเกิดว่าเต็ม 10เนี่ยผมคิดว่า wave 2เมื่อกี้เนี่ยน่าจะเต็ม 100% เหมือนกันนะครับสำหรับ skill ที่ 2 ของพาราซัสที่จะ buff ให้กับตัว muramasa นะครับส่วน CE เนี่ยที่ใช้กับ muramasa เนี่ยผมก็บอกเลยว่าใช้อะไรที่มันเป็น art เนี่ยใช้ไปได้เลยนะสำหรับ CE ที่จะใช้ร่วมกับเขานะครับผม อะไรที่มันเป็น art เนี่ยใช้ไปได้เลยนะครับ CE 4ดาว 5 ดาวอะไรเงี้ยนะครับใช้ได้เยอะแยะเลยนะผมมีหลายอย่างเลยนะครับใครมีใบไหนเนี่ยก็ลองดูแล้วกันนะครับแต่ผมแนะนำว่าให้ปลดมันสักหน่อยแล้วกันนะครับมันจะได้แบบช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของ CE ที่เราจะใช้อะไรประมาณนั้นนะครับผมปลดมันสักหน่อยแล้วกันนะครับ CE สาย art ดีๆเนี่ยมันก็มีเยอะนะครับลองไปใช้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ทีมฟาร์ม3 turn ของ muramasa นะครับที่ผมทำให้ดูโดยที่แบบว่าใช้แบบว่าตัว servant 4ดาวแล้วก็ 3 ดาวในการเป็นแบบว่าตัว sup ให้กับเขานะครับโดยมี servant 5ดาวตัว sup เนี่ยก็คือตัวยืมเพื่อนนะครับผมเนี่ยเป็นทีมนี้แล้วกันนะครับผมมาโชว์ให้ดูประมาณนี้นะคุณผู้ชมครับผมลองไปปรับใช้กันดูได้นะครับอันนี้คือทีมฟาร์ม3 turn ของผมครับจริงๆเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยที่ไม่ใช่เฮเลนาเนี่ยผมใช้เป็นเวเวอร์นะครับแต่เวเวอร์เนี่ยแบบเอ้ยมันบางคนอาจจะไม่มีนะแต่เฮเลนาเนี่ยอาจจะแบบสามารถหลุดเหลี่ยมมาได้อะไรเงี้ยเนี่ยก็สามารถปั้นตัวนางแล้วมาใช้ร่วมกับ muramasa ได้ส่วนพาราซัสเนี่ยก็ผมแนะนำว่าพยายามฟาร์มพยายามปั้น skill 3ให้มันเต็มแล้วกันนะแบบว่าไปเสริมแกร่ง skill อะไรพวกนี้ให้เต็มแล้วกันนะครับอาจจะใช้ของเยอะหน่อยแต่คุ้มแน่นอนครับสำหรับตัวพาราซัสนั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับทีมฟาร์มของตัว muramasa เนาะลองไปใช้กันดูได้นะผมทีมฟาร์มแบบนี้นะครับอ่ะคลิปในวันนี้ก็คงเป็นคลิปสั้นๆนะคุณผู้ชมครับผมมาแชร์ทีมฟาร์ม3 turn ของผมที่ใช้ muramasa นั่นเองนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้กันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ผมกันคนละครั้งนะครับแล้วกดแชร์ดูกับเพื่อนด้วยนะครับส่วนใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับและใครอยากติดตามผมเนี่ยก็มาติดตามที่แฟนเพจ Facebook Pierrot23 เลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้คงมีเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ